แต่ก่อนนะคะใช้ชีวิตเหมือนคนอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ นะคะ ลุกโอยนั่งโอยนะคะ ไม่ว่าจะออกกำลังกายแอโรบิกอะไรนะคะ ออกกำลังกายกระแทกหนักๆก็ไม่ได้ค่ะ เจ็บและปวดข้อมากๆนะคะ แล้วก็ยิ่งผิวนะคะ ผิวอุ๋ยพังมาตั้งแต่เด็กเลยอะจำได้ว่าไปโรงเรียนนะคะขาแตกเป็นลายงูอายมากนะคะ เป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยไม่ค่อยดื่มน้ำแล้วก็ พักผ่อนน้อยแล้วก็ไม่ค่อยทาครีมแทบจะไม่ทาครีมเลยอะค่ะ ผิวแย่มากนะคะ ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่มีฟาติสคอลลาเจนนะคะ เหมือนกับไปสาวอีกครั้งนะคะ ผิวไม่ทาครีมก็รอดนะคะ นี่คือไม่ได้ทาครีม เป็นคนที่ ไม่ชอบทาครีมเพราะว่ามันเหนียวเหนอะหนะนะคะ ชอบทาแป้ง รู้ว่าทาครีมแล้วมันช่วยผิวเราในระยะยาวนะคะ ก็พยายามนะคะ ซื้อครีมมาทีไรก็ ใช้ไม่หมดอายุแล้วคือใช้ไม่หมดสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่เลยค่ะชีวิตง่ายๆของอุ๋ยดื่มฟาทิสคอลลาเจนนะคะ ช่วยตั้งแต่หัวจดปลายเท้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวผมเล็บกระดูกนะคะ อุ๋ยมั่นใจแนะนำและบอกต่อทุกคนค่ะ อะไรไม่ดีไม่บอกนะจ๊ะอุ๋ยชวนดื่ม สดใสยามเช้าจ้า